ยูจิน เธอฟังฉันนะ พอเธอเนี่ยก็ชื่อยิว ยออีวอยิว เธอไม่ต้องเครียด แม่เธอเนี่ยชื่อเจนนี่ เข้าใจไหม เออ ฉันรู้ว่าเธอเครียด เธอไม่ต้องครวญคราง แม่เจนนี่เนี่ยเป็นนักร้อง เข้าใจไหม เป็นนักร้องที่มีความสามารถ เป็นเน็ตไอดอล
เออ
เออเธอเข้าใจที่ฉันแรงใจ
เออ
แล้วเพลงไดมอนด์ทัศชื่นเนี่ย มันมีชื่อเสียงก็เลยทำให้เราเนี่ยมีขายเพลง ตึงเธอง่วง เธอไม่ฟังฉันนะ อยู่จิน ไม่ใช่เวลานอน เวลาเธอใหญ่เธอต้องดูแลขายเข้าใจไหม นะ เข้าใจไหม
อืม
แม่ไปอาบน้ำก่อน แม่ไปอาบน้ำก่อน
อัน
นะ ร้อยไหมลูก ร้อยไหมคะ นะ โตขึ้นอย่าอ้อหล่อมันแม่นะ
เอา
เข้าใจไหม
เอา
แม่อ้อหล่อนะ ป้าจัดการเลยเนี่ย ป้าจัดการแม่เลย ป้าถูก เปี้ยเลย
อันนี้เป็นภาษาใต้สำเนียงหาดใหญ่นะลูกนะ แต่ถ้าน้องอยากแรงสำเนียงโคนก็ต้องแรงเหมือนแม่นะน้องนะ น้องเอาสำเนียงไหนน้องเลือกเลยลูก
นะ ทำอย่างไรลูก อืม
โอ้ยเลยตำนาน น้อง
เดี๋ยวป้าป้าไปเตียวนะ
จะแม่บาไปเตียวนะ
เดี๋ยวป้าหาเมียใหม่ให้
เดี๋ยวแม่ปอไหม
อะไร
อะไร เดี๋ยวเขาปิดคลิปก่อน